คือทางจังหวัดเองเนี่ยก็ออกมาแถลงข่าวนะครับสำหรับสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในพื้นที่ก็มีการขอความร่วมมือให้ประชาชนเนี่ยปฏิบัติตามมาตรการป้องกันอย่างเคร่งครัดด้วยครับ ที่ห้องประชุมสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนครนายกนายอัมพลอังคภากรกุลผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายกครับเป็นประธานแถลงข่าวสถานการณ์โรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ในพื้นที่โดยมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องครับมาร่วมแถลงข่าวในครั้งนี้ด้วย ข้อมูลจากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนครนายกนะครับมีผู้ติดเชื้อระลอกใหม่สะสมตั้งแต่วันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวน สามพันสิบแปด ราย รักษาหายแล้ว หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบห้า ราย และกำลังรักษาอยู่ตอนนี้ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ ราย เสียชีวิตสะสมตอนนี้ สามสิบสาม รายครับ ทางจังหวัดนครนายกเองได้ฮอตไลน์ หนึ่งห้าหกเจ็ด นะครับสำหรับรับข้อมูลติดต่อผู้ติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า แล้วก็กำลังจะเปิดฮอตไลน์เพิ่มอีกประมาณ สาม คู่สายเพื่อรับเรื่องการขอเตียงของผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า โดยจะประเมินอาการผู้ป่วยเบื้องต้นก่อนนะครับก่อนเข้าระบบการแยกกักตัวที่บ้านหรืออาจจะแยกการ แยกกักตัวในชุมชนหรืออาจจะนำส่งผู้ป่วยไปโรงพยาบาลสนามนะครับรวมทั้งให้การประสานการเดินทางกลับของผู้ป่วยเพื่อไปรับการรักษาที่จังหวัดภูมิลำเนาและก็การให้คำปรึกษาในการปฏิบัติตนของผู้ป่วยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับนี่ หนึ่งห้าหกเจ็ด และเดี๋ยวจากนี้ก็จะเพิ่มอีก สาม คู่สายด้วยกันในพื้นที่จังหวัดนครนายกครับ